สวัสดีครับพบกับครูตั๋วเช่นเคยครับวันนี้จะพามาฝึกอ่าน Tap นะครับอ่านโน้ตในคอกีตาร์และก็อ่านโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นนะครับ Tap นี้นะครับจะเป็น Tap ในสายที่6มาดูตำแหน่งคร่าวๆแบบง่ายๆกันเลยนะครับ พอเป็นสายที่6ปั๊บนะครับโน้ตที่อยู่ในบรรทัดหน้าเส้นนะครับและโน้ตที่อยู่ในคอกีตาร์นะครับสายเปล่าเนาะเลข0เราจำสูตรมาแล้วเนาะเลข0ตรงนี้นะครับก็คือโน้ตตัว E นั่นเองครับ ถ้า Tap บอกว่าช่องที่1นะครับแสดงว่าตัวนี้ครับ ตัว F นะครับ ตัวนี้ครับเลข Tap บอกว่าช่องที่3นะครับสาย6เนาะ ก็เป็นตัว G ครับ Tap บอกว่าเลขที่5ตัว A ครับ Tap บอกว่าช่องที่7ตัว B ครับ Tap บอกว่าช่องที่8ตัว C ครับ Tap บอกว่าช่องที่10ตัว D ครับแล้วก็ Tap บอกว่าช่องที่12ก็คือตัวอะไร ตัว E นั่นเองนะครับซึ่งเป็นคู่ octave กันนะครับพอจำ step อ่าน Tap มาคู่กันกับอ่านโน้ตบนคอกีตาร์แล้วทีนี้ step ถัดไปนะครับที่ครูตั๋วอยากให้เพิ่มรายละเอียดก็คือ โน้ตที่อยู่ในบรรทัดหน้าเส้นนะครับสังเกตง่ายๆเนาะ E ตรงนี้จะต่ำนิดนึงนะครับเป็นโน้ตตัวต่ำตัวต่ำบนโน้ตสายเปล่า ปกติตัวนี้คือสาย6นะครับสาย6เลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้นะ ต่อไปครับถ้าอยู่ช่องที่นะครับกระยบขึ้นมานะครับบน โน้ตมันเส้นน้อยที่3นะครับตัวนี้คือตัว F นะครับ ตัว F ต่อไปขยับขึ้นมาเป็นตัว G เนาะเหมือน Tap เลยนะครับเหมือนโน้ตในคอกีตาร์เลยขยับขึ้นมาอีกเป็น A นะครับเส้นที่2ขยับขึ้นมาอีกครับเป็น B ขยับขึ้นมาอีกครับ เป็น C ขยับขึ้นมาอีกครับเป็น D ขยับขึ้นมาอีกครับเป็น E นั่นเองนะครับง่ายๆหลักการแบบนี้นะครับเราสามารถฝึกได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโน้ตในบรรทัดหน้าเส้นนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับต่อไปครับเราอ่านโน้ต3ตัว3 step บอกแล้วนะครับทั้งใน Tap นะครับในคอกีตาร์แล้วก็ในบรรทัดหน้าเส้นเราลองนะครับเอามาฝึกนะครับโดยครูตั๋วจะอ่าน ตัวนี้นะครับเป็นคอร์ด E เนาะ ต่อไปเราไล่นะครับมันเป็นคอร์ด E นะ ไม่ใช่ ตัว E นะครับ มันเป็นคอร์ด E เป็น E minor นะครับก็ไม่เชิงเนาะเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ฝา sharp เนาะ เป็น E นะครับ E เอเลียนนะครับC D E นะครับ เราพยายามฝึกเนาะเป็น E7 ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยจะได้กว้างๆหน่อยกดตัวกดมาครับ2 3ไป ต่อไปนะครับ มันไล่ทั้งในสาย1และก็สาย6เนาะเป็นคู่เดียวกัน ตัวไล่สาย1ครับสาย6ครับ สายกลางครับ นะครับสายเปล่า E ช่อง 1 F ช่อง 3 G ช่อง 5 A ช่อง 7 D ช่อง 8 C ช่อง 10 E ช่อง 12 E นะครับเหมือนเดิมได้ครับ E D C D A G F แล้วก็ E นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนมากนะครับ ถ้าเป็นโน้ตในสายสูงนะครับคุณตัวอยากให้จำแบบนี้นะครับก็เป็นจำเป็น power chord นะ แบบนี้นะ เช่นอันแรกนะครับก็เป็น power chord E เนาะ E F G A B C D แล้วก็ E ไล่กลับครับ E D A G F แล้วก็ E ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ1หลักการที่1นะครับก็คือแปลความจากแท็บให้ได้ก่อน2นะครับเอามาเชื่อมโยงกับคอกีตาร์โน้ตบนคอกีตาร์นะครับแล้วก็3ครับ2 step นี้เสร็จแล้วก็เอาไปเชื่อมโยงกับบรรทัดห้าเส้นนั่นเองนะครับเราก็จะได้ความรู้เพิ่มนะครับในการเล่นดนตรีหรือเล่นกีตาร์แล้วก็อ่านโน้ตในคอกีตาร์ได้ด้วยแล้วก็อ่านโน้ตในบรรทัดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า EP หน้ากับสไลด์หน้ากับ sector หน้าครับวันนี้คุณตัวขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ